ทำสปอตหาเสียงเลือกตั้งนายกอบต69ให้เหนือกว่าคู่แข่ง โปรดเลือก ทีมงานบ่าวเสก ทีมงานบ่าวเสก กราบเรียนว่าที่ผู้สมัครนายกอบตและสมาชิกอบตที่เคารพรักทุกท่าน ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว วันเลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกอบตทั่วประเทศ หากท่านกำลังมองหาทีมผลิตสปอตหาเสียง ทีมทำเพลงหาเสียง ทีมดูแลเพจหาเสียงเลือกตั้ง ทีมทำคอนเทนต์หาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกรูปแบบ จองคิวมาได้เลย ทีมงานบ่าวเสกพร้อมให้บริการแล้วนะครับ
เชิญพี่น้องเลือกนายกอบตกราบเรียนแม่พ่อชาวตำบลโพไซ
ทีมงานบ่าวเสกพร้อมให้บริการด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี ที่ดูแลผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งสนามเล็กสนามใหญ่ทั่วประเทศ เนื้อหาโดนใจ น้ำเสียงมีพลัง เป็นที่จดจำ คุณภาพระดับสตูดิโอมืออาชีพ ถามหาทีมงานผลิตสปอตหาเสียงที่โดดเด่น เหนือคู่แข่งต้องที่นี่ ทีมงานบ่าวเสก ทีมงานบ่าวเสก รับประกันคุณภาพ รับประกันคุณภาพ
เลือกตั้ง ครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกแรงใจ จับมือก้าวต่อไป สู่จุดหมายของปวงชน เข้าคูหากันครั้งนี้ ขอบคุณน้องพี่ ทั่วตำบล ขอบคุณท่านอีกคน เราทุกคนล้วนตั้งใจ